มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อุณหภูมิลดอีกนะคะ กรมอุตุเผยไทยตอนบนยะเยือก เตือน สิบเอ็ด จังหวัดฝนถล่ม กรมอุตุเผยสภาพอากาศประจำวันนี้ ไทยตอนบนนะคะ อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศา มีลมแรง ยอดดอยหนาวจัดนะคะ เตือน สิบเอ็ด จังหวัดทางภาคใต้รับมือฝนตกหนัก ระวังอันตรายค่ะ วันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสาม นะคะ กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทะเลจีนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสาม ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส แล้วก็มีอากาศเย็นถึงหนาว พร้อมทั้งมีลมแรงค่ะ สำหรับบริเวณยอดดอยแล้วก็ยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะคะ จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักไว้ด้วยค่ะ ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะคะ ในระยะนี้ลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันลดลงกว่าเมื่อวานไปเล็กน้อยค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้นะคะ ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ กับมีหมอกในตอนเช้าและจะมีหมอกหนาในบางพื้นที่นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ห้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ หกถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี สมุทรสงคราม แล้วก็สมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ จะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ และจังหวัดตรังค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยา และขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ